เบื้องต้นแห่งการปฏิบัติธรรมนี้ ก็จะมีการไหว้พระสวดมนต์ เพื่อเป็นการน้อมกายน้อมวาจาน้อมใจ เคารพบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นการอบรมจิตเบื้องต้น ให้เข้าสู่ครองแห่งความสงบ การฟังธรรมเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจชัดเจน ในข้อปฏิบัติ เริ่มตั้งแต่สมาธิภาวนาเป็นต้นไป นอกจากมีความรู้ความเข้าใจปฏิบัติได้ถูกต้องแล้ว ก็ต้องอาศัยความเป็นผู้มีปัญญามีความไม่ประมาท มีสติ คุ้มครองจิตของตน ให้อยู่ในครองธรรมอยู่เสมอ ความประมาท ได้แก่การที่ ปล่อยวันคืน ให้ล่วงไปโดยปราศจากประโยชน์ หรือ มีความประมาทว่า ทำความดีมีศีลเป็นต้น ทำเมื่อไหร่ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้มะรืนนี้ได้ พอถึงวันนั้นแล้วก็ผัดไปอีกต่อต่อไป กิริยาที่ มีการละเลยวันเวลาให้ผ่านไปผ่านไป โดยไม่มีคุณธรรมดังกล่าวเกิดขึ้นจึงชื่อว่าผู้ประมาท ที่ว่าประมาทนั้นเพราะว่า ใครจะรู้ว่า ชีวิตของเรานั้นแต่ละวันละวันจะเป็นอย่างไร นั่งกันอยู่เดียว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 พูดไม่ได้แล้วปากเบี้ยวแล้ว เห็นกันอยู่เดียวเดียว ลับหลังไปแล้ว เสียชีวิตแล้ว ดังนี้ก็มี ถ้า ผัดวันไว้ว่าวันนั้น สัปดาห์นั้นเดือนนั้น จึงจะเข้าวัดรักษาศีลเจริญภาวนา แต่เมื่อความตายมาขวางทางเสียก่อน การปฏิบัตินั้นก็จะไม่ได้ไม่เกิดมีขึ้น เป็นอันว่าช่วงชีวิตหนึ่งที่เกิดมาแล้ว ไม่เคยรับศีลไม่เคยฟังธรรมไม่เคยปฏิบัติธรรม คุณความดีที่เกิดจากการอบรมจิต ไม่มีเช่นนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนว่า สัตว์โลกย่อมไปตามกรรม เมื่อไม่มีทางบุญ แล้วสัตว์โลกจะไปทางไหน จิตวิญญาณที่ไปหาที่ปฏิสนธิที่เกิดใหม่จะไปทางไหน ทางดีเขาก็ปิดประตูไว้หมด เพราะไม่ได้สั่งสมไว้ คือไม่รู้จักกับคนดี จะเรียกร้องเท่าไหร่เขาก็ไม่เปิดประตูให้ ส่วนทางไม่ดีอบายภูมิแม้ไม่อยากไปเขาก็เปิดไว้รอท่า ถึงแม้ไม่ไปเขาก็จับให้เข้าไป เพราะเหตุที่ไม่มีความดี ชีวิตความผันผวนของบุคคล จึงเหมือนก้อนหินที่กลิ้งบนยอดเขาตกมาพื้นล่าง เหวี่ยงตัวไปทางซ้ายบ้างขวาบ้างตรงบ้าง แล้วแต่กำลังจะเหวี่ยงไปสัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกัน เหวี่ยงไปตามอำนาจของกรรม ที่ทำไว้ ทำกุศลไว้ทำดีไว้ทำชอบไว้ เจริญทานศีลภาวนาไว้ก็ไปสู่สุคติ ถ้าขาดกุศลธรรมแล้ว ก็มีโอกาสทุคติไปสู่ทุคติทางนี้เกิดเพราะความประมาทและไม่ประมาท ทำความดีเพราะเห็นวันหนึ่งวันคืนคืนหนึ่งมีค่า จึงได้รีบบำเพ็ญความดีไว้ ทำไม่ดี ความมีความประมาท มองวันผ่านไปผ่านไปไม่มีประโยชน์ หรือว่าจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ เหล่านี้เป็นต้น ความประมาท ย่อมฆ่าบุคคล ให้พ้นจากความดี ความประมาทเป็นการทำลายบุคคล ไม่ให้ประกอบความดี ความประมาทเป็นวิบัติของบุคคล ไม่ให้ถึงซึ่งความเจริญ ความประมาท เป็นการปิดประตู สุคติภูมิ ให้เข้าถึงทุคติภูมิ รวมความแล้วความประมาท เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยเสี่ยง ความเป็นอยู่อย่างมาก ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้พูดอะไรในส่วนเสีย แต่ใจ ก็นึกคิดเรื่องราวต่างๆในความเป็นไปต่างๆที่ ค่อนข้างสะสมอกุศลหรือสะสมอกุศลไว้ ถึงแม้กายไม่ได้ทำวาจาไม่ได้พูด ก็ไปสู่อำนาจของทุกขติได้ เพราะจิตเป็นตัวผู้รู้อยู่ กายไม่ทำแต่ฉันคิดฉันก็รู้อยู่ วาจาไม่พูดแต่ฉันก็คิดฉันก็รู้อยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อคิดสิ่งใดก็ไปฉะนั้นด้วยเหตุนี้เองพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ทรงสอนว่าอย่าประมาท โดยวางหลักธรรมะง่ายๆ ให้พุทธศาสนิกชนท่องจำภาวนาไว้ ชราธัมโมหิเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมหิเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายเจ็บไข้ไปได้ มรณะธัมโมหิเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สัพเบหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโว เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งสิ้นไม่ว่าสิ่งนั้นเป็นบุคคลหรือเป็นวัตถุ กรรมสโกมหิ เป็นต้น เรามีกรรมเป็นของของตน ทำกรรมอันใดไว้ นั่นเป็นสมบัติของบุคคลผู้ทำ ถ้าทำกรรมดีก็ได้สมบัติดี ถ้าทำกรรมชั่วก็ได้สมบัติชั่ว สมบัติที่ดีพาไปสู่สุคติให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข สมบัติชั่วที่ทำไว้พาไปสู่โทษทุคติ ให้ได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อนด้วยประการต่างๆการนึกถึงความแก่ความเจ็บความตาย เป็นธรรมะง่ายๆนึกถึงความที่ต้องพลัดพรากจากกัน และมีกรรมเป็นของตัวทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เป็นการนึกขึ้นต้องอาศัยสติปัญญาเข้าประกอบจึงจะเห็นจริง ธรรมะเหล่านี้ เป็นเครื่องเปิด สติปัญญาของบุคคล ให้เห็นในภายภาคหน้า ตามความเป็นจริงว่าสัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้วเป็นอย่างไร และจะไปอย่างไร สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ขึ้น ก็คือไม่ปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าปราศจากประโยชน์ ทำกิจบำเพ็ญกิจ ทำงานปฏิบัติงาน คืองานกับคุณธรรมคู่กันไป ให้อยู่ในความดีงาม สำหรับพวกอริยวินัย พึงปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ พึงปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมให้เกิดความรู้แจ้ง เพื่อจะได้แจกจ่ายธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นให้ฟ้างฝางออกไป ให้ผู้อื่นได้ยินได้ฟังได้รับรู้จะได้นำไปอบรมสั่งสอนจิตใจของตนเอง ดังนั้น ธรรมห้าประการมีการนึกถึงความตายเป็นต้น จึงเป็นไปเพื่อความไม่ประมาท เหมือนกับว่า เราจะออกไปนอกบ้านเขาบอกว่าอย่าไป ทางที่จะไปนั้นขาดแล้วไปไม่ได้ น้ำท่วมบ้างไม้ล้มทับบ้าง เราก็ไม่ดื้อดึงไป ความทุกข์ยากความเดือดร้อนความไม่สมความปรารถนาก็ไม่เกิดขึ้น ถ้าเราขืนไป ก็อาจจะมีเหตุเพศภัยอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ฉันใด เช่นเดียวกันความประมาทก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้น การประพฤติธรรม ต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ชีวิตของบุคคล เมื่อเกิดขึ้นแล้วไม่มีวันรอคนนั้นคนนี้ คนนั้นอายุน้อยฝ่ารอมาเท่าๆกัน คนนั้นอายุมากฝ่ารอไม่เท่าคนอายุน้อยย่อมเป็นไปไม่ได้ ชีวิตย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของกฎของกรรม เมื่อเป็นเช่นนี้ยิ่งไม่ทำความดีเพิ่ม ไม่ทำความดีเป็นเครื่องอุดหนุนในชีวิต ไม่พิจารณาธรรมไม่ปฏิบัติธรรม ความดีใหม่ก็ไม่เกิดมีขึ้น ได้จะใช้ความดีเก่าของเก่าที่มีอยู่แล้ว ก็ย่อมหมดไปหายไปสูญไปสลายไป การนึกถึงความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากจากกันและมีกรรมเป็นของตัว ก็เพื่อให้มีสติให้มีปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริง จะได้ไม่ประมาท การทำสมาธิกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน เป็นธรรมะที่ดีเพราะชำระจิตใจให้ผ่องแผ้ว เป็นแนวทางปฏิบัติให้ถึงซึ่งพ้นจากกิเลส จากอนุสัย ทั้งอย่างหยาบอย่างกลางละเอียดให้เบาบางและหมดไป บุคคลผู้มีกิเลสเบาบางหมดไปเขาเรียกว่าเป็นคนดี คือจะทำอะไรก็ดีพูดอะไรก็ดีคิดนึกคิดอะไรก็ดี จะเป็นคุณเป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้น ถ้าหากว่าจิตใจมัวหมองแล้ว แม้จะคิดอะไรก็มักจะเอาเปรียบ หรือไม่รอบคอบ ตลอดจนเห็นแก่ตัวเป็นที่สุด ความที่จะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันหวังดีต่อกันก็ยากที่จะได้ถึง ดังนั้น ความไม่ประมาทจงใช้สติปัญญาของตน พิจารณาดูให้เห็นตามความเป็นจริงแล้วตั้งใจปฏิบัติในสมาธิ ดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจอบรมจิตของตนให้เป็นสมาธิภาวนา อย่าลืมหลักเดิมที่เปรียบเทียบไว้ว่าจิต เหมือนกับโค สติเหมือนกับเชือก อารมณ์ที่เพ่งที่นึกคือพุทโธเหมือนกับหลัก ทั้งสามอย่างนี้มาอยู่ร่วมกัน โคเมื่อถูกเชือกผูกไว้กับหลักก็ดิ้นไปไม่ได้ในที่สุดก็ต้องนอนอยู่ตรงนั้น จิตเมื่อมีสติ กำหนดหลักคือพุทโธอยู่ จิตคอยประคองสติคอยประคองไว้ไม่ให้จิตเลื่อนลอยไป จิตก็ไปไหนไม่ได้ก็ยังอยู่กับหลัก ความสงบก็เกิดขึ้น ฉันใดก็ฉันนั้น เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจภาวนา ให้รู้จิตของตน คือผู้นึกผู้คิด และใครมาเป็นผู้คุม ที่เรานึกเราคิด สิ่งที่คุมเราได้นั้นคือสติ และ ผู้นึกผู้คิดนั้น มีคิดอะไรเป็นหลัก ถ้าคิดพุทโธเป็นหลัก ก็อยู่ในพุทโธรวมความว่าจิต นำเอาคำว่าพุทว่าโธว่าพุทว่าโธ มาเป็นอารมณ์ไว้ แล้วก็มีสติคอยควบคุมที่จิตนึกว่าพุทว่าโธนั้น ไม่ให้หลงไหลเพลิดพลั้งเผลอหนีไปที่อื่นทำอยู่อย่างนี้นานๆเข้า จิตเบาเข้าแล้วก็เกิดความสงบขึ้นตามสมควรแก่การปฏิบัติ ดังนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจภาวนาดังกล่าวมาเพื่ออบรมจิตใจของตนให้สงบเป็นสมาธิภาวนาต่อไป